ว่าสกปรกสกปรกดำๆอ่ะอันเนี้ย work มาก
อาจารย์สกปรกดำๆมา
กูหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ อะไรนะอาจารย์
มันฟังดูเหมือนกูยังไงไม่รู้นะ
ไม่ใครจะไปกล้าว่าอาจารย์ล่ะ
ไม่แต่ลองให้อาจารย์ตีวิปก็ได้ให้อาจารย์จับวิปอะวิปที่เวลาตีแล้วมันจะอ่อนๆค่ะอาจารย์
อุ้ยอาจารย์กระเด็นใส่อาจารย์
ว้ายอาจารย์กระเด็น ทุกคนนะดูดิขนาดแบบว่าโดนแบบว่าน้ำไปแล้วอะดูดิมันเหมือนแบบวิปครีมอะมันจะมีความละเอียดนุ่มแล้วก็ฟูแล้วมันก็แบบเหมือนอยู่ในสปาเวลาที่เราอาบน้ำนะ
ใช่เดี๋ยวให้อาจารย์ลองดมกลิ่นว่าอาจารย์คิดว่ากลิ่นมันเป็นยังไง
ตกก้อนละแค่ไม่ถึง50
หอมหอม
บาทเลย
ไม่ถึง50 บาทแต่บอกเลยว่า
ชอบหอมดี
สบู่ตัวนี้เนี่ยตกก้อนไม่ถึง50บาทแต่ใช้สเต็มเซลล์จากกุหลาบ
ใช่อาจารย์บอกว่าหอม
มีนมฮอกไกโดหอม
หอม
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 ละมุนเนาะทีนี้มาที่อีกตัวหนึ่งต้องให้พี่เป๊กมานี่พี่เป๊กไปไหนเนี่ย
พี่เป๊กพี่เป๊กจ๋า
พี่เป๊กออกไปรับแขกออกไปรับแขก
พี่เป๊กพี่เป๊กจ๋า
เรียกพี่เป๊กหน่อย ดีน่าตามพี่เป๊กหน่อย
อาจารย์เบียร์ไม่มีตะกร้าหมูเหรอตะกร้าหมูยังมีอยู่นะคะตะกี้มีน้ำพริกหมูของอาจารย์เบียร์นะคะ
ใช่จ้า
มีคนบอกว่าหอมจริงแฟนผมใช้อยู่
ห่วงนุ่มมากล้างออกง่าย
อุ้ยแสดง
โอ้ย
เลิศ
ว่าต้องมีการแบบว่า tester tester
โอ้ยโอ้ย ปลอดภัยค่ะปลอดภัยกับน้องแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปลอดอ่ะ เจ้าของโรงงานว่ามา
ก็คือขนาดว่าเรามาร์คทิ้งไว้หรือว่าทำไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่แสบสำหรับถ้าใครที่ใช้กับน้องสาว
ใช่
หรือว่าใช้กับจุดด่างดำต่างๆนะคะ
อ่า
เห็นไหมคะนี่อันนี้คือมาร์คทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย มันจะเป็นครีมแบบนี้
ใช่บางคนใช้มาร์กหน้าก็ได้นะใช้เป็นที่มาร์กหน้าก็ได้อันนี้บอกเลยว่า
ใช่ค่ะ ลูกค้าหลายคนรีวิวว่าสิวอะค่ะดีขึ้นจางลงแล้วก็พวกฝ้า
สิวดีขึ้นจางลงแห้งขึ้นค่ะ
พี่เป๊กมานี่โกวาล่าหน่อย
พี่เป๊ก
พี่เป๊กค่ะเรียนเชิญค่ะพี่เป๊กอธิบายสรรพคุณโกวอร่าให้อาจารย์ฟังหน่อยค่ะ
อธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าโกวาล่า
ชุ่มฉ่ำกระหน่ำยังไงพ่อ
อ๋อ
ไมค์พี่อยู่ไหนอะ
ไม่พี่ล่ะคะ
กอดไมค์ไปไหน ไมค์พี่เป๊กไปไหนอะ
เออ
เอาพี่ใส่ไมค์ก่อนอันนี้ไมค์เรา
อันนี้ครับ เฮ้ย
อ่ะพี่เป็นนั่งกับอาจารย์เลย
พี่เป๊กนั่งกับอาจารย์เราพูดถึงสรรพคุณโกวาล่าว่ะ
ของโกวาล่า
พี่เป๊ก
อาจารย์จะงงไหม
งง
อาจารย์ไม่งงหรอก
ไม่ไม่เอาน้องๆผู้ชายนี้ก็ได้
บอกน้องๆผู้ชายอ่ะ
บอกน้องๆผู้ชายค่ะ
ซื้อให้เมียกินน้องฉ่ำเลย
อาจารย์ฟังตรงนี้บาปไหมเนี่ย
ฉ่ำแฉะ ไม่บาป
ไม่มาฟังได้
อ๋อโอเค
ไม่บาป
แล้ว
คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำหรับผู้หญิง อายุประมาณหนึ่งใช่ป่ะ
สัก35อัพจริงๆก็ควรแล้วเนาะเพราะว่ามันใกล้วัยทองบางคนวัยทองเร็วสมัยนี้เนาะ
ก็ควรละควรละ
แต่พี่ว่านะมันต้องกินแบบว่า
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อ
ใช่ถ้า
พวกเนี้ย
เนื่อง
สองเม็ดก่อนนอน
ผู้ชายลองซื้อให้เมียดู คนไหนที่เมีย
มีแล้วมีคนบอกพี่ว่าไงนะให้เมียกินแล้วเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะ ที่วันนั้นที่พี่บอก แล้วก็บอกสิให้คุณผู้ชมก็รู้
เออก็ใช้ไอ้หอยนี่ไปด้วย
ไม่ใช่พอกินแล้วเป็นยังไง
นี่
ก็ทั้งหอมทั้งหวานเลยไง
ทุกคนบอกอาจารย์กำลังจะเดินอะไรนะชาปนะเขาเรียกนะ
อานาปานสติ
อานาปนสติ อานาปนสติ
มีคนบอกว่าให้อาจารย์กลับไปพักผ่อน
อาจารย์กลับไปล้างหู
หนิงคะ ถ้าจะต้องชาปนะอาจารย์ก็คือ
อานาปนสติ
<laughs> ไฟเพลิงค่ะไฟเพลิง
ไม่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราไม่ได้ทะลึ่งตึงตังแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคุณผู้หญิงเพราะว่าอย่างโกวาล่าเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องฮอร์โมนคุณผู้หญิงนะคะใครที่มีความมแห้ง
ถูกต้อง มันเป็นเรื่องธรรมชาติถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
มีความแก่นะคะ คนที่เป็นวัยทองมันก็จะมีความแห้งของผิว แล้วก็จากภายในตัวนี้จะช่วย
สู่ภายนอก
อาจารย์เหนื่อยแล้วให้อาจารย์พักดีกว่า
ไม่เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวพอเสร็จอันนี้แล้วน้ำพริกอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์พักได้ไหมคะอาจารย์
โอเคโอเค
ได้ได้
ได้คืออย่างนี้เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนถามว่าแล้วทำไมต้องกิน
อืม
คือผู้หญิงบอกว่าไปกินวิตามินบำรุงผิวก็ได้จะไป
อ่า
A C E วิตามินกลูต้าจะไปกินคอลลาเจนจะไปกินอะไรคือทานได้หมดแต่ว่าวิตามินกับฮอร์โมนธรรมชาติแตกต่างกันฮอร์โมนธรรมชาติคือสิ่งที่ผู้หญิงหรือเพศ
อืม
LGBTQ จำเป็นจะต้องมีอยู่ในร่างกายเพื่อเสริมให้ร่างกายเรามีความเปล่งปลั่งความสาวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะแล้วนี่คือฮอร์โมนจากธรรมชาติเขาเรียกได้ว่าเสมือนว่าถ้าเรากินวิตามินอะไรเรารู้สึกว่าไม่เห็นผลไม่ได้ผลฮอร์โมนจากธรรมชาติคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพวกถั่วขาว
ไม่ย้ายที่เหรอไม่ย้ายที่นะ
อ่าโสม
ฟีนูกรีกโสมอะไรพวกอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือตัวที่ทำให้ร่างกายเราอ่ะไม่ชราภาพก่อนวัยพอไม่ชราภาพก่อนวัยมันก็จะเป็นอย่างที่พี่เป๊กบอกนั่นแหละถูกป่ะ
ใช่แล้วเอาเรื่องราคานะปกติอ่ะเราจะได้2กล่องนะปกติ 1กล่องคือ
เออ ค่ะ ใช
690นะคะแต่วันนี้ราคา1กล่องอยู่ที่390 บาท
่ เย้
แล้วก็สบู่นะคะสบู่พิงออร่าของเรานะคะปกติ1ก้อน100กว่าบาทวันนี้อยู่ที่189
ค่ะ ค่ะ
บาท4ก้อนกับถุงตีฟองอีก1นะคะแล้วก็มีโปรนะคะ2ตัวนี้คู่กันคือ490
ค่ะ
บาทจ้าเดี๋ยวถามอาจารย์ดีกว่าอาจารย์มานั่งฟังอะไรรู้สึกไงบ้างคะเบื่อไหมอาจารย์
ค่ะ จัดไปได้เลย เออ
ไม่รู้สึกอะไร
อาจารย์เบื่อเพราะพูดไม่ได้หรอกเพราะอาจารย์เขาสุภาพ
พิจารณาสุภาอยู่
พี่นาสุภาอยู่พี่นาสุภาอยู่
<laughs> พิจารณาซากอยู่ซากศพ
ค่ะ
ทุกคนจัดเลยนะกดที่
พิจารณาซะ
จัดได้เลยนะคะ
ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
มา
ต่อที่น้ำพริกจ้า
ทุกคน 1,700 บ้านที่ยังไม่โอนนะคะโอนให้อาจารย์เนี่ย1,800
หมูสับหมูสับหมูสับ
1,800
แล้ว
ยังไม่โอน
โอนเลยนะคะต้องโอนด้วยค่ะ
ทำไมค้างเยอะจังวะ
ผิวแพ้ง่ายสบู่ใช้ได้ไหมคะใช้ได้
ใช้ได้จ้
ใช้ได้ค่
เลยคนที่ชอบ
า
ะ
เป็นสิวเป็นผดสบู่ใช้ได้เลยนะคะ
ไม่กดคาตะกร้านะคะจะต้องโอนเลยนะคะน้ำพริกอาจารย์อร่อยอ๋อตายแล้วอันนี้มันเปิด
เออ ไม่อดไม่กดตามอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้เปิดแล้ว
อันนี้
ต้องโอนนะต้องโอนนะ
อร่อยมากกินเปล่าๆยังอร่อยเลย
ช่วยโอนหน่อยเร็วๆ
โอนเลยนะ
ใครยังไม่ได้ซื้อซื้อเลยในตะกร้า
จริงๆ 1,800 บ้านที่คาตะกร้าอยู่โอนนะคะแล้วควรโอนด้วยแล้วก็อันนี้ก็อร่อยมากด้วยน้ำพริกปลาสลิดต้มยำอันนี้สุดๆ
ย่าย่า ย่าน้ำพริกอย่างเดียวดีกว่า น้ำพริกอย่างเดียว
confirm ว่าน้ำพริกหมูสับผัดอร่อยมากแต่กี้ทานกับบะหมี่มาเฟียก็อร่อยแล้วสมมติว่าคนทำกับข้าวอย่างเช่นทำพวกข้าวผัด
สุดๆจริงๆมาก
ใครบอกท้องเสียไว้สังขวาน
อย่างเงี้ยเอาไปผัดข้าวผัดก็ได้นะ
มันชอบสันดานอย่างนี้แหละ
ฮะ
เออ
มันชอบพูดอย่างนี้แหละ
กดที่
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ตะกร้าเลยนะจ๊ะ
พูดอะไร
ไม่บางทีมันชอบพูดว่าท้องเสีย อาจารย์ขายของก็เป็นอย่างเงี้ยมันชอบแบบเข้ามาป่วนไง
เอาแล้วไม่
อ๋อเขา
แพงอย่างเงี้ย
ต้นทุนเขาไม่เยอะอาจารย์ไม่เป็นไร
อ่ะน้องๆที่กดแล้วอ่ะกดซะ
แล้วก็ยืนยันออเดอร์ด้วยจ่ายเงินด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
เอ้ยจ่ายซะ
เออ
ไม่ได้ราคานี้นะคะ
รับคนละครึ่งไหม
ใช่รีบโอนเลยจะได้รีบจบกัน
มีคนถามเข้าโครงการคนละครึ่งไหม
คงมีโครงการคนละค่อนค่ะ
เรามีเวลาในการกดน้ำพริกอาจารย์อีก2
โอนกันด้วยนะ
นาทีนะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปพักผ่อนแล้วนะค
อาจารย์ อิสลามทานได้ไหมคะ
ไม่ได้จ้ามันมีหมู
มึงถามทำไมเนี่ยแม่งไอ้สันขวาน
เออมีพริกหมู เออใช่น้ำพริกหมูเออ
ปลาทูไงของอาจารย์มีปลาทูป่ะในตะกร้ามีปลาทูป่ะคะ
หมูค่ะหมู สันขวานแปลว่าอะไร
ปลาทูวันนี้ไม่มี
สันขวาน
ไม่ได้
อ๋อ
แปลว่าอะไรภาษา
เอามา
ฮะ
อะไรภาษาโบราณเหรอ
ภาษาโบราณนี่แหละสันขวาน
สันขวาน สันขวานอ๋อ
เอางี้ เอางี้ดีกว่าอาจารย์ก่อนอาจารย์กลับให้อาจารย์เผื่อจะสอนทำให้ตื่นทำให้พวกเรา
วิตามินพ่อถึงแล้ว
กี่ตะกร้า
ตื่นทำ
อย่างนั้นแหละอลิส
แล้วไม่โอเนี่ย
กี่ตะกร้าที่ยังไม่จ่าย1,845
โอ้โห
โอ้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแบบไม่โอนนะ
ทำไมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ
ใช่ทุกคนจ่ายเงินหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ ทุกคน
เก็บเงินปลายทางได้ไหมมีคนถามไม่ได้โอนเลยนะคะโอนเลย
ไม่ได้ปิดหมดเดี๋ยวมันไปยกเลิก
น้องมันเอาอย่างนี้ขออีกสัก300บ้านแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ถึงพันเดี๋ยวอายเขา
นะ
เออพันม่านมา
อาจารย์ไปช่องอื่นขายได้เป็นล้านเลย
เออ
มีคนบอกกระโถนอาจารย์หาย
เอากระโถน
<laughs>
ขอมีคนบอกพี่เป๊กบอกพี่เป๊กขอหวยหน่อยค่ะ
มา
ออกไปแล้วของอาจารย์ไง
เอ
เออออกไป
เอางี้
อ
แล้ว
ก่อนอาจารย์ให้อาจารย์ไปพักผ่อนให้อาจารย์สอนธรรมสักสั้นๆหน่อย
อ่ะ
สอนธรรมะเราสักหน่อย
คารวะกลองเรือน
ก็ ให้มีสติในการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือสติสัมปชัญญะ
อืม
ถ้าเราไม่มีสติเราจะดำเนินชีวิตอยู่บนความประมาท
ค่ะ
ค่ะ
ความประมาทจะนำเราไปสู่ความล่มจมล้มเหลวความประมาทจะนำไปสู่ความผิดพลาด
ค่ะ
เวลาเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเพราะว่าเราขาดสติ
ค่ะ
อืม
อย่างสมมติเวลาเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยความอยากของเรามันเหี้ยนกระหือรือมาก มันก็เลยเป็นเหตุให้เราเนี่ยอยากได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดี อะไรผิดก็ไม่สนใจเราไม่สนใจเลยในเวลานั้นเพราะว่าเราอยากได้
อ่ะ
แต่เมื่อสุดท้ายแล้วเราลงมือทำไปแล้วเราก็จะมารู้สึกผิดทีหลังว่ารู้งี้
ค่ะ
ไม่ทำดีกว่า
กูไม่น่าทำเลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาทำอะไร
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
กูไปดีกว่านะ
ก็แล้วแต่
พ่อ
ให้มองเห็นโทษ
ไม่พ่ออาจารย์ไม่ได้พูดถึงพ่อ
ดีเลย
ลุกแล้ว
เลย
มันทำไมร้อนตัว
เราต้องมองเห็นโทษมองเห็นโทษทุกอย่างก่อนที่จะลงมือทำ
อ่า
เออ
ถ้าเรามองเห็นโทษทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นโทษเกิดภัยเกิดอันตรายอะไรแก่เรา ให้เราหยุดติการทำนั้นแล้วมันจะได้ไม่ต้องไปรับผลจากการกระทำ
อืม
แต่ถ้าเราคิดถึงโทษมองเห็นโทษไม่ได้
อืม
แล้วตัดสินใจทำไปก็ให้ยอมรับความเป็นจริงว่าเราต้องยอมรับผลของการกระทำของเรา
อ่า
เพราะฉะนั้นทำได้หมดแหละแต่อย่าลืมรับผลของการกระทำของตัวเองด้วย
อ่าโอเค
ค่ะ ได้
อูอีอา
อ่า
อูอีอา อูเอ
เลิกลากแล้วหนึ่ง
เลิกลาก
โอเออา
อาจารย์วันนี้ขอบคุณมาก
อาจารย์
ขอบคุณ
มากเลย
ขอบคุณนะคะ
มากเลยอนุโมทนาทุกคนด้วยใจอนุโมทนานะขอบคุณมากเลยคุณเป๊ก
อาจา รย์
สาธุค่ะ
อาจารย์เรื่องกาแฟเดี๋ยวพี่เป๊กคุยนะ
ไปไป
ติดต่อคุยใช่
ลงทานใช่ไหมเดี๋ยว
โอ้ลง
ค่ะ
พี่คุยกับ
ได้
ทาน
หมีได้
เลยได้เลยเดี๋ยวติดต่อมา
อาจารย์ไม่กลับไปไลฟ์ด่าพวกเรานะ
ดีมาก
อนุโมทนานะ
ไม่กลับไปไลฟ์ด่าพวกเรานะ
ด่าแล้ว